สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่กับผม mostza gamemer นะครับ ก่อนที่จะเข้า รับฟังเนื้อหานะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมสักหนึ่งทีนะครับ นะครับวันนี้ผมจะมาสอนโกงสกิน Minecraft ในช่วงตรุษจีนนะครับวันนี้ช่วงตรุษจีนครับวันดีของจีนนะครับตรุษจีนก็วันดีของจีนครับ ครับก่อนอื่นเราต้องมี Lucky Patcher นี่ครับ Lucky Patcher เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นะครับ เข้าไปครับขั้นแรกเข้าไปอันนี้ผมกำลังโหลดมาเมื่อกี้ครับ ขั้นแรกเข้าไป no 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 นะ แป๊บนึงครับ อ่ามาถึงนะ กดเข้าไปตรงนี้ครับมาครับอันที่สามครับ เรากดไปแล้วตรงนี้แล้วอันที่สามครับกดไป กดอันนี้ครับอันเดียวนี่แล้วกดไปครับ รอครับให้มันหมุนให้มันหมุนครับ รอให้มันหมุนครับ มันเป็นอย่างนี้ โนครับ กดโน กดโนไปนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ของผมมันเป็นเองนะมั้งครับ เพราะว่าเครื่องผมมันรูทนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาครับรอครับเมื่อสักครู่หนึ่งครับ ผมขี้เกียจตัดต่อวิดีโอนะครับเพราะเอาผมมันเป็น ไอ ซี นะครับ รูทครับ มันต่อวิดีโอยาก ขอร้องขอความกรุณานะครับช่วยกดไลค์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พอมันขึ้นมาอย่างนี้ครับ เรากดไปเลยครับเนี่ย go to file ครับกดไปมี Minecraft อันเดียวนี่นะครับ กดไปครับ แล้วก็ อันที่สามนี่ครับกดไป ตกลงไปเลยครับถอนการติดตั้งไปเลยครับ ไม่ใช่ว่าถอนแล้วมันจะไม่มีนะครับถอนไป มันก็จะบอกครับมันก็จะบอกให้ติดตั้งเรากดติดตั้งไปครับ อ่าครับ ติดตั้งไปนะครับกดติดตั้งไปนะครับ รอให้มันติดตั้งเสร็จครับมันจะนานหน่อยเพราะว่าเราแยกมัน นะครับ แป๊บนึงครับ กดเสร็จสิ้นไปครับ แล้วกดปุ่มครับ เรามาดูครับถ้ามันเป็นคำว่าสีไม่ใช่ถ้ามันเป็นดอกบัวสีเขียวใช่ไหมครับข้างหลังรูปดาวครับแสดงว่ามันโกงแล้วครับแล้วกดออกไปเลยครับ ลบออกไปเลย อ่าครับแล้วเข้ามาครับไป ก่อนอื่นต้องเปิดเน็ตนะครับถึงจะ โกง skin ได้ครับ เปิดเน็ตแล้วมีเน็ตหรือไม่มีก็ได้ครับผมไม่แน่ใจ เอาทำไมเป็นอย่างนี้ อ้าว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 หาเรื่องหาเรื่องอ่าครับ skin ไป เนี่ยครับจุดจีนไปครับ อยากได้ตัวนี้ครับให้จังหวัดกด buy ไปเลยครับ อ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเยครับ นะครับปลดล็อกหมดทุกตัวครับนี่ครับคือการโกงนะครับช่วงตรุษจีนนะครับเอาเป็นหมูแล้วกันนะครับ อะไรไปอ้าวอะไรวะ อยู่เฉยก็ออก เอาไงครับ เครื่องผมช้า น่ะน่ะ เข้าไปดูครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ดูครับอ้าว แป๊บครับแป๊บ ไหนครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เลือกครับมันหลุด ขออภัยครับ อ่าเข้ามานะครับเป็นรูปร่างนี้ผมว่าได้แน่นอนครับ กดไปรูปนี่ครับ อ่าชอบไลค์โอ้ไม่ใช่ชอบไลค์สิ ชอบใจคลิปนี้ครับ อะไรตอดวะ อะไรตอดผม อะไรกัดผมก็ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ครับโปรดกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับวันนี้ผม ก็จะขอกลับลา ท่านผู้ชมนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ